สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป Pick a Deck นะมาให้เล่นกันนะคะว่าใครกันนะที่เขาคิดถึงคุณนะในช่วงนี้นะคะช่วง 1-3 เดือนนี้เนาะแบบใครนะคะที่แบบคุณเข้าไปอยู่ในความคิดถึงของเขาอยู่ตลอดเวลานะก็มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด3กองนะคะกองที่1กองที่2แล้วกองที่3ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะแล้วก็นึกถึงตัวเองนะว่าใครกันนะที่แบบ คุณไปอยู่ในความคิดเขาทำให้เขาแบบคิดถึงคุณเนาะ <laughs> ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะก็คือกองนี้นะคะโอเคเราไปเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกกองแรก เดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะของคุณนะไม่ก็เขานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับคนคนนี้นะคะนะคนที่แบบคุณเข้าไปอยู่ใน ความคิดของเขานะคะที่แบบทำให้เขาคิดถึงคุณนะมีราศีมีนนะคะราศีกันนะราศีพฤษภตุล มีนซ้ำมีสิงห์แล้วก็มีมีนโหมีนแบบชัดมากคือแบบเด่นมากว่าคนนี้มีโอกาสจะเป็นชาวราศีมีนนะแบบ 100% นะคะมีราศีกันพฤษภตุลนะแล้วก็สิงห์นะคะที่แทรกมาเนาะก็มีเลข10เลข18เลข4 24 17แล้วก็2นะคะเป็นวันเกิดเนาะเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่ <laughs> คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยขอดูตัวตนของเขาหน่อยสิว่าคนนี้เขาเป็นใครเนาะ คนที่แบบคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความคิดเขานะคะคิดถึงทำให้เขาแบบคิดถึงคุณเนาะบ่อยๆนะคะในช่วงนี้เนาะมาดูกันนะคะนะ บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบคุณรู้จักอยู่แล้วนะในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะจะเป็นคนที่เขาแอบชอบแอบสนใจแอบส่องแอบมองคุณนะคะบางคนคนนี้เป็นคนที่แบบเขาอาจจะเคยแบบมีการไปอธิษฐานขอพรเนาะให้ได้เจอคนที่ใช่ให้ได้เจอคนที่ชอบหรือเป็นลักษณะของพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ทำให้เขาแบบรู้สึกมีความคิดถึงคุณนึกถึงคุณเกิดขึ้นนะได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนนี้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์เนาะเป็นคนที่อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเห็นไหมมันเป็นไพ่ Destiny คือมันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะที่ เขาแบบ มาคิดถึงคุณนะคะบ่อยนะในช่วงนี้เนาะมาดูกันเกี่ยวกับตัวตนของคนนี้เพิ่มเติมอีกนะคะว่าไพ่มีอะไรจะบอกเนาะเกี่ยวกับเขาเพิ่มเติมนะคะนะเป็นคนชอบฟังเพลงนะสำหรับคนนี้นะคะอเมริกาเนาะอาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้เนาะอยู่ใช้ชีวิตอยู่อเมริกาก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่แบบพูดได้หลายภาษาก็ได้เนาะเป็นคนชอบตามใจคนอื่นนะคะมีโอกาสเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะเนี่ยอเมริกาขึ้นนะคะเป็นคนที่มีรักยิ้มนะสำหรับคนนี้แล้วก็อาจจะไว้ผมแบบประบ่า นะคะมาดูกันว่าคนนี้เป็นใครนะคนที่แบบเขาคิดถึงคุณบ่อยนะคะในช่วงนี้เนาะหรือว่าอาจจะมีแนวโน้มที่จะเข้ามาคิดถึงคุณบ่อยๆในช่วงนี้ก็ได้เนาะได้หมดเลยมาดูกันนะคะว่า ตัวคนนี้เขาเป็นใครนะคะมาดูกัน10 ดาบ10 ถ้วย 5 ไม้ โอเค จะขอมองเป็น2ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกเลยคือคนนี้เป็นโอกาสเป็นแฟนเก่า คนคุยเก่า คนรักเก่า คนที่คุณกับเขาคบกันเป็นครอบครัวนะคะ ได้นะ ไพ่ The Moon ขึ้นมาคิดถึงจริงนะคะ มันเป็นพลังงานของความคิดถึง แล้วก็มีความสับสนอยู่ในนี้นะคะ คนนี้ไพ่ขึ้น10ดาบกับ10ถ้วย คือถ้าเป็นคนเก่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีทั้งความสุขและมีทั้งความทุกข์ในเวลาเดียวกันนะคะนะ ตรงนี้เนาะคุณกับเขามีโอกาสที่จะมีปัญหามีการทะเลาะกัน บางคนมีการจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ บางคนน่ะคือเป็นแฟนคบกันจริงจัง บางคนแต่งงานอยู่กินด้วยกันด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้แต่ว่าหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในตอนที่คบกันแต่งงานกัน หรือแม้กระทั่งเป็นแฟนคุยกันหรือคนคุยก็ได้ ตรงนี้นะ มันมีทั้งแบบแฮปปี้มากๆ แบบไพ่ขึ้น10ถ้วยแบบรู้สึกอบอุ่นอยู่กับคนนี้แล้วมันรู้สึกดี fulfill กับแย่มากๆ คือแบบ มันทุกข์ มันมีความสุขนะ แต่มันก็มีความทุกข์ในเวลาเดียวกัน แล้วคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะมีปัญหาแบบนู่นนี่นั่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้ท้ายที่สุดแล้วมันจบนะคะ แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นเนาะ เพราะว่าเขายังมีความคิดถึงนึกถึง โดยเฉพาะในช่วงของเวลากลางคืน มองว่าคนคนนี้เขาน่าจะแบบค่อนข้างมีความคิดถึงคุณแบบสุดๆไปเลยนะคะ ซึ่งตัวตนของเขาเลยอ่ะ คนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่แบบมีความเป็นคู่กับคุณ ตัวเขามีความเหมือนมีความคล้ายกับคุณในหลายๆเรื่องนะ สำหรับคนนี้นิสัยของเขาจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักอบอุ่น แล้วก็เป็นคนที่แบบ friendly เข้ากับใครได้ง่ายนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ได้โรแมนติกมากขนาดนั้น แต่ค่อนข้างมีความอดทนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมองอะไรแบบค่อนข้างนาน พัฒนาความสัมพันธ์ช้า ประมาณนี้เนาะ สำหรับคนคนนี้นะคะ ที่ ถ้าเป็นคนเก่านะ ก็จะเป็นฟีลประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาดูแล้วคุณไม่เคยมีใครเลย คือแบบคุณโสดสนิทเลย ฉันไม่เคยมีแฟน ฉันโสดมาตลอด คนนี้จะเป็นพลังงานของคนที่เขาอาจจะเพิ่งจบ มีการจบ มีการเลิกนะคะ จากความสัมพันธ์มานะ ไพ่ขึ้น10ดาบเลย เขาอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตมาในเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะเป็นม่ายนะ ก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็บางคนเขาอาจจะแบบค่อนข้างมีปัญหาชีวิต คือมีปัญหานู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เขาก็อาจจะแบบเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดเยอะคิดมากอะค่ะ แล้วก็มีความขี้กังวลอยู่ในตัวเองเนาะ แต่ว่าเป็นคนที่อาจจะเสียสละแล้วก็นึกถึงจิตใจคนอื่นอยู่เสมอนะคะนะ สำหรับคนนี้ ซึ่งสาเหตุที่เขาแบบมาคิดถึงคุณ คือถ้าเป็นคนใหม่นะ คือถ้าเป็นคนใหม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าสาเหตุที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งผ่านอะไรมาในชีวิตเช่นแบบเขาอาจจะเพิ่งผ่านการจบเลิกลาหรือแม้กระทั่งบางคนน่ะถ้าไม่ได้เป็นแบบลักษณะที่เขาเคยมีแฟนนะคือครอบครัวเขาอาจจะมีคนมีปัญหาก็ได้เช่นพ่อแม่เขาไม่สบายพี่น้องเขาไม่สบายแล้วแบบชีวิตเขามันดูวุ่นวายเพราะว่าต้องไปแบบไปดูแลคนในบ้านที่เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เขาเครียดกังวลแล้วคุณน่ะเป็นคนที่อาจจะเข้าไปช่วยเหลือเขาหมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไปเป็นคนดีในชีวิตเขาเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่แบบน่ารักเป็นคนที่ให้คำปรึกษาให้ความคิดไอเดีย กำลังใจกับเขาในหลายๆเรื่องอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้คนคนนี้แบบมีความคิดถึงคุณในช่วงนี้คิดถึงอะไรคิดถึงความดีคิดถึงความน่ารักความที่คุณแบบห่วงใยใส่ใจผู้อื่น ในช่วงเวลาที่แบบเขาอาจจะมีปัญหาชีวิตนะคะตรงนี้มันก็เลยทำให้เขาแบบ คิดถึงคุณบ่อยในช่วงนี้นะคะตรงนี้แบบกรณีถ้าคนใหม่เลยนะคือถ้าคุณไม่เคยมีแฟนนะคะคือมองได้2ประเด็นถ้าเขาไม่ได้เพิ่งจบเพิ่งเลิกจากความสัมพันธ์มาแล้วคุณเข้าไปแบบดูแล take care ห่วงใยหรือช่วยเหลือเขาก็อาจจะเป็นพลังงานที่แบบเขาอาจจะมีปัญหาชีวิตเช่นคือมันจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของคนในบ้านคนในครอบครัวบางอย่างแล้วเหมือนแบบเขาอาจจะวุ่นๆกับชีวิตแล้วคุณไปดูแลเขาไป support มันก็เลยทำให้เขาแบบนึกถึงคุณคิดถึงคุณคิดถึงความดีคิดถึงความน่ารักการที่แบบคุณอาจจะช่วยเหลือเขาอะไรประมาณนี้นะคะได้เนาะตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นคนเก่านะถ้าเป็นแบบแฟนเก่าคนคุยเก่าที่คุณกับเขามีการจบความสัมพันธ์กันไปหรืออะไรก็ตามเนาะตรงนี้นะ มันเป็นพลังงานที่แอนมองว่า ตัวเขาเองอะ คือเขาคิดถึงคุณเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะจะอยากกลับมาขอโอกาสอยากจะกลับมาขอโทษนะคะเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็น Empress หมายความว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีอะในชีวิตของเขาเป็นคนที่แบบ the best เลยไม่เคยมีใครที่แบบเขารู้สึกว่าดีได้เท่าคุณแล้วมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าแบบอยากจะกลับมานะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะแอนมองว่าเขาเหมือนกำลังมีการดูแล้วก็กำลัง มีการวางแผนนะคะในการที่อาจจะมีการทักหรือว่ามีการติดต่อคุณมานะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับไม่ใช่สำหรับคนโสดติดคนโสดเนาะเพราะว่าเราชอบดูให้คนโสดนะคะ ประมาณนี้นะคะซึ่งแอนมองว่าไพ่อะเป็นลักษณะที่มีโอกาสที่คนเนี้ยที่เขามีความคิดถึงคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนนะคะเขามีโอกาสที่จะมีการพูดบอกนะคะความรู้สึกของเขาเนาะว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะกับความสัมพันธ์นี้เนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะก็จบไปแล้วนะคะเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะว่าใครนะคะที่จะคิดถึงใครนะคะที่คิดถึงคุณบ่อยในช่วงนี้หรือว่ามีแนวโน้มอาจจะแบบคิดถึงคุณบ่อยนะคะในช่วงนี้เนาะแล้วก็ทำไมนะเขาถึงแบบคิดถึงคุณ นะคะ มาดูกันสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะ ก็คือกองนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีของคุณนะ ไม่ก็เขานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะ มีกุม ตุล มังกรนะคะ ธนูนะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็พฤษภกันมังกรนะคะ มีกุมธนู มังกรนะคะ กุม ตุล ธนู มังกร มีนกรกฎพิจิก พฤษภกันมังกรนะคะ มีเลข 23 มีเลข 19 เลข 7 เลข 6 เลข 38 แล้วก็เลข 40 นะคะ เป็นวันเกิดนะ เป็นวันเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย มาดูตัวตนของเขากันว่า คนที่เขาแบบจะคิดถึงคุณบ่อยในช่วงนี้ หรือว่ามีแนวโน้มอาจจะคิดถึงคุณบ่อยนะคะ ในช่วงนี้นะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะ คนคนนี้เขาเป็นใครคะ ขอดูหน่อย เป็นคนที่ค่อนข้าง friendly นะ เพื่อนเยอะนะคะ มีสังคมเนาะคนนี้ บางคนอาจจะเป็นคนที่มาแบบจากกลุ่มเพื่อนนะคะ คนนี้เป็นลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ส่งมาให้คุณกับเขาได้เจอกันเนาะ แล้วก็มันเป็นพลังงานที่แอนมองว่าคุณกับคนนี้น่าจะแบบได้มีการคุยกัน บางคนเป็นเพื่อน เป็นแก๊งเดียวกัน หรืออาจจะมีการทำงานที่เดียวกัน เรียนที่เดียวกัน อะไรประมาณนี้ ไพ่มันขึ้น conversation คือคุณกับคนนี้น่าจะเคยคุยกันแล้วนะคะ นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสเนาะ แล้วก็เป็นคนที่มีความแบบ ใส่ใจรายละเอียดนะคะ เป็นคนที่ตัวเขาเองน่าจะแบบเดี๋ยวจะมีการเข้ามาหาคุณเนี่ยแหละ คนนี้นะที่เขามีการคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะไพ่มันขึ้น short term แบบเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวเขาจะมีการเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วมันจะเป็นการเข้ามาที่ ชวนคุณไปเดทนะ ต้องบอกเลย เพราะว่าไพ่ dating ขึ้น คือคนนี้อาจจะอยากชวนคุณไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงนะคะ นะ ได้ มาดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนคนนี้กันว่าเขาเป็นใครนะคะ นะ เป็นคนที่ชอบฟังเพลงนะ สำหรับคนคนนี้นะคะ เซ็กซี่นะ เอาสิ <laughs> อาจจะทำอาชีพแบบเป็นทนายความหรือว่าเป็นคนที่ยุติธรรมก็ได้นะคะ ตาตีเนาะ อาจจะแบบหมวยๆหรือเปล่านะคะ ตี๋ๆอะไรเงี้ย จมูกโด่งนะ สำหรับคนนี้นะคะ แล้วก็อายุเท่ากันหรือว่าอายุไล่ๆกันนะ มาดูกันว่า คนนี้นะคะ คนที่เขาจะเข้ามาคิดถึงคุณบ่อยในช่วงนี้ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะเข้ามาคิดถึงคุณบ่อยๆเนี่ย คนนี้เขาเป็นใครมาดูกัน นะคะ คนที่เขาจะเข้ามาคิดถึง ว้าย <laughs> คนที่เลือกกองที่2นะคะ บ่อยนะในช่วงนี้มาดูกันว่าเขาเป็นใครคะ ขอดูหน่อย ไพ่เป็น The World นะ แต่ไพ่มัน โอ้นิดนึงนะ เดี๋ยวแอนขอปิดไว้หน่อยละกันเนาะ ไพ่ขึ้น The World นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะ เป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นคนที่มีระยะทางระยะห่างจากคุณได้นะ โห คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะ นิ่งนะ แล้วก็เป็นคนที่มีรสนิยมคนหนึ่งเลยนะ อาจจะโฟกัสในเรื่องของงาน ในเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ไพ่ธาตุดินขึ้นมาเนาะ แล้วก็เป็นคนที่แอนมองว่าคุณกับเขาอะน่าจะได้มีการพูดคุยกัน บางคนอาจจะได้มีการรู้จักกันผ่านในเรื่องของการงานนะคะ หรือบางคนแบบมีโอกาสที่ได้คุยหรือว่าได้รู้จักกันผ่านการติดต่อสื่อสารประสานงาน หรือแม้กระทั่งทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ ซึ่ง ตัวเขาเองแอนมองว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขาที่อาจจะมีการทักมีการติดต่อมานะคะ ตรงนี้เพราะว่าค่อนข้างรู้สึกคือมันเป็นไพ่หนึ่งไม้ คือจริงๆคนนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ย ตัวตนของเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างสื่อสารเจรจาค่อนข้างเก่ง ทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คือถ้าเรียนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างเรียนเก่งมาก มีความ active ในตัวเอง ทำงานก็ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความคิดไอเดียสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลานะคะ ตรงนี้เนาะที่มันขึ้นมา ซึ่งสาเหตุที่เขาแบบ <laughs> คิดถึงคุณนะ จริงๆ แอนมองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่น่ารักในสายตาคนนี้นะ คือถ้าเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จักอะ คุณก็น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความรับผิดชอบ เป็นคนทำงานเก่งนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องงานเนาะ หรือถ้าเรียนคือคุณก็เป็นคนที่เรียนเก่งอะ แล้วคุณเป็นคนที่น่าสนใจคนหนึ่งที่แบบเขาได้รู้จักนะคะ จริงๆ คนนี้มีความรู้สึกที่อาจจะอยากรู้จักคุณหรือว่าอยากที่จะเป็นเพื่อนคุณเนาะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างคือดีอะ ถ้าได้มาอยู่ในชีวิตหรือว่าอย่างน้อยอะ คือได้เป็นเพื่อนอะ คือเขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะดี มันก็เลยทำให้คนคนนี้แบบนึกถึงคุณบ่อย คิดถึงคุณบ่อยนะคะ จะคิดถึงความน่ารักของคุณ ความใจดี ความโอบอ้อมอารี ความมีน้ำใจใดๆก็ตาม แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ <laughs> ถ้าไม่ได้หน้าตาดีเนาะ ก็เป็นคนเก่งอะ มีความสามารถ เป็นคนที่แบบดูเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเอง ดูเป็นคนมีความอดทนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบสามารถคลี่คลายปัญหาหลายๆอย่างนะคะ ที่เข้ามาได้มันเลยทำให้เขาชอบนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่หน้าตา คือคุณเป็นคนที่หน้าตาดีนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ในสายตาเขา แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในทุกด้าน งานบ้านก็ทำได้ดี งานแบบงานหรือว่าการเรียนข้างนอก คุณก็ทำได้ดี สามารถ control ได้ ซึ่งเป็นคนที่แบบเขารู้สึกว่าแบบ perfect มากในสายตาเขานะคะ มันก็เลยทำให้เขานึกถึงเรื่องนี้บ่อยๆ แล้วถามหน่อยว่าเขาแบบชอบคุณไหมโห ไพ่ขึ้นมาขนาดนี้คิงถ้วยคือแอนมองว่าคนนี้มีโอกาสเนาะคนที่เขาคิดถึงคุณบ่อยๆอ่ะเขาน่าจะมีความแอบชอบคุณนะต้องบอกเลยเพราะว่าดูจากลักษณะไพ่คือเขาน่าจะแอบชอบแอบสนใจแอบมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะแต่ถามว่าแบบคือเขาจะทำอะไรไหมคือแอนมองว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรเนาะนอกจากนิ่งๆนะคะอยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็อาจจะแบบดูคุณแล้วก็ชอบหากว่ามีการคุยคือเขาก็จะไม่ได้แบบทำให้คุณรู้นะว่าเขามีความแบบรู้สึกดีหรือว่าชอบคุณน่ะเขาจะเป็นสไตล์แบบนิ่งๆนะคะแต่ว่าเขาค่อนข้างชื่นชมคุณมากนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะที่มันขึ้นมานะคือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่น่าจะค่อนข้างให้ความเชื่อใจมั่นใจได้หากทำงานร่วมกันหากเรียนด้วยกันหรือใดๆก็ตามเนี่ยคุณเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างแบบมีความน่าเชื่อถือนะคะแล้วเขารู้สึกว่าเขาเหมือนเคยเจอคุณมาก่อนเขารู้สึกคุ้นเคยจริงๆคนนี้เขาอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ที่เป็นอยู่เนาะแต่ว่าด้วยลักษณะนิสัยของเขาแอนมองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ขี้อายอีกอย่างคือเขาอาจจะมีความต่างจากคุณนะคะในหลายๆเรื่องเช่นอาจจะนิสัยไลฟ์สไตล์ต่างชาติหรือว่าหน้าที่ตำแหน่งการงานที่อาจจะต่างกันอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้เขาแบบ ไม่กล้านะคะได้แต่แบบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ก็พอแล้วอะไรแบบมีเพลงมุมรู้นิสัยหมดเลยนะคะรู้แบบจากเพลงนี่คือรู้นะว่าแบบอายุเท่าไหร่นะคะก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่า feeling เขาดีอ่ะเขาน่ารักนะคะแล้วก็ตัวเขาเองค่อนข้างชื่นชมคุณนะคะตรงนี้เนาะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักแหละอาจจะไม่เรื่องงานก็เรื่องเรียนอ่ะคือรู้จักกันอ่ะคือต้องคุยกันคือมันจะเป็นลักษณะที่คุณคือเขาอ่ะจะชื่นชมคุณจากการงานการเรียนความเป็นตัวตนของคุณคำพูดคำจาการกระทำของคุณที่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกชอบคนนี้แบบ คือ perfect นะคะนะแต่ถามว่าแบบจะทำอะไรไหมคืออาจจะไม่ได้ทำอะไรนะคะแต่ว่าไพ่มันขึ้นเนี่ยเร็วๆนี้ก็มีโอกาสที่อาจจะดูคุณสักพักมีโอกาสที่อาจจะชวนคุณไปกินข้าวก็ได้ก็ลองดูยังไงก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะหรือเขาอาจจะมีความคิดอยู่แต่ว่า เก็บไว้ก่อนนะคะยังไม่ถึงจุดที่แบบจะชวนอะไรเงี้ยนะคะได้ด้วยเหมือนกันเนาะโอเคเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่3ก็คือกองนี้นะคะกองสุดท้ายของเราเนาะมาดูกันขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณนะคะไม่ก็ เขานะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะคนที่แบบคิดถึงคุณบ่อยในช่วงนี้นะหรือว่ามีแนวโน้มอาจจะแบบเข้ามาคิดถึงคุณบ่อยนะในช่วงนี้มีพฤษภเมถุนพฤษภ กันมังกรราศีตุลราศีมีน แล้วก็มังกรซ้ำ ธนู สิงห์โอเคมีพฤษภเมถุน ธนู สิงห์ ตุล พฤษภ กันย์ มังกร แล้วก็มีนนะคะ มีเลข 15 เลข 14 เลข 19 เลข 6 เลข 38 24 17 แล้วก็ 7 นะคะ เป็นวันเกิดเนาะ เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย มาดูกันว่า คนที่เขาจะคิดถึงคุณบ่อยนะคะ ในช่วงนี้นะ หรือมีแนวโน้มอาจจะคิดถึงคุณเนี่ย เขาอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะ มาดูกันนะคะ ว่า ไม่ใช่ราศีดิ ลักษณะตัวตนของเขานะคะ ว่า ไพ่แม่อยากจะบอกเนาะ เกี่ยวกับคนคนนี้นะ มาดูกัน เป็นคนที่อาจจะกำลังรอคอยสัญญาณบางอย่างจากคุณนะคะ คนนี้เป็นคนที่น่าจะมีอายุต่างจากคุณเนาะ ไพ่ขึ้นหลอดกับไพ่ขึ้นชายนะคะ บางคนอาจจะมีคนคิดถึงคุณ2คนก็ได้ คนนึงอายุน้อยกว่า คนนึงอายุมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยได้นะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะ คือคุณกับคนนี้มีความต่างกันในด้านของอายุ อาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่มีความเป็นเด็ก อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่หน้าที่ตำแหน่งการงานดี เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีคนรู้จักนับหน้าถือตาเยอะอะไรประมาณเนี้ยได้นะคะ ซึ่งคนคนนี้เหมือนมีการรอคอยสัญญาณบางอย่างอยู่นะ จากคุณนะคะ มาดูกันอีกว่าไพ่มีอะไรจะบอกนะ เกี่ยวกับคนคนนี้อีกค่ะ เนี่ยน่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบมีวุฒิภาวะเนาะ เป็นลักษณะของคนที่มีโชคชะตาพรหมลิขิตนะคะ ร่วมกันกับคุณเนาะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะ แฮงเอาท์ปาร์ตี้เพื่อนเยอะ เป็นคนที่มีความสนุกสนานในตัวเอง หรืออาจจะเป็นคนที่แบบอีเวนต์เยอะอะ มีคนชวนไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ นะ ได้เนาะ มีความพร้อมในหลายๆด้านแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ มาดูเพิ่มกันอีกเกี่ยวกับคนนี้ เป็นคนที่เอาแต่ใจนะ สำหรับตัวตนของเขาขี้หึงนะคะ นะ เลี้ยงสัตว์ บางคนอาจจะแบบมีสัตว์เลี้ยงก็ได้เนาะ แก้มตอบ คืออาจจะเป็นคนแบบหน้าทรงเดฟหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ <laughs> ผิวเข้มนะคะ มีผิวเข้มได้เนาะ แล้วก็ใจนักเลง ให้ฟีลแบบพวกชาวราศีเมษเลยนะคะ นะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมา โอเค เราไปต่อกันเนาะว่า คนนี้เขาเป็นใคร ขอดูหน่อย คนที่คิดถึงคุณบ่อยในช่วงนี้ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะเข้ามาคิดถึงคุณนะ ช่วง 1-3 เดือนนี้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นใคร10 เหรียญ โห คนนี้เป็นคนที่ฐานะดีมากนะ เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ บางคนเป็นม่ายผ่านการหย่าร้างมาเนาะ เป็นคนที่ซีเรียสจริงจังกับชีวิตมาก อาจจะเป็นคนที่แบบใช้ความคิดเหตุผลมากกว่าอารมณ์ฉลาด เป็นคนแบบอาจจะทำงานแบบเกี่ยวกับข้าราชการ นักวางแผนนะคะ งานตรวจสอบพวกนี้ได้หมดเลย เป็นลักษณะแบบที่เป็นแบบระดับหัวหน้าแบบมีความกล้าในการตัดสินใจนะคะ จริงๆคนนี้จะเป็นคนที่แอนมองว่าถ้าไม่ได้ผิวเข้มสองสีก็จะผิวขาวไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่แบบอาจจะมีความผอมตัวสูงขายาวอะไรประมาณนี้ อารมณ์เหมือนแบบพวกการ์ตูนซีรีส์อ่ะ ที่แบบผอมๆสูงๆ ประมาณนี้ได้เนาะ ทรงแบบหน้านิ่งๆประมาณนี้ แล้วก็ค่อนข้างมีความขี้หึงขี้หวง คนนี้แอนมองว่าตัวเขาเองน่าจะเป็นคนที่มีความต่างจากคุณ เป็นชาวราศีกรกฎได้ อาจจะมี ความชอบไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันนะคะ เขาเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีความลุยนะ บางคนอาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ การเดินทางนะคะ เป็นเขาเรียกว่าขนส่งได้ เป็นวิศวกรได้นะ ตรงนี้เครื่องยนต์รถนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวของเขาที่เกี่ยวกับพวกซ่อมรถก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ แต่มีฐานะ คนนี้มีฐานะนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเอง เป็นคนกล้าลุยนะคะ ขับรถเร็วเนาะ ไพ่ขึ้น Temperance ด้วย เป็นชาวราศีธนูก็ได้เนาะ เป็นคนที่ติดต่อเจรจาสื่อสารค่อนข้างดี มีความประนีประนอมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แอนมองว่าเขาน่าจะปรับตัวเก่งเข้ากับคนได้อยู่นะ ต่อให้หน้าเขาจะไม่รับแขกเท่าไหร่ แต่ว่ามองว่าคนนี้น่าจะเข้ากับใครแบบได้นะคะ หรือบางคนอาจจะทำงานแบบที่ต้องเดินทาง ต้องไปติดต่อประสานงานที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะ มาดูกันว่า ทำไมคนนี้เขาถึงจะเข้ามาคิดถึงคุณบ่อยในช่วงนี้ล่ะ 1 เหรียญขึ้นนะคะ คือบางคนน่ะ คนนี้มาเกี่ยวกับในเรื่องของงาน คือจริงๆไม่ได้เด่นในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่เกี่ยวในเรื่องของงาน คือเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนเก่ง แล้วก็คือคนนี้น่าจะมีโอกาสที่เขาอาจจะกำลังคิดจะลงทุนอะไรบางอย่างอยู่ แล้วเหมือน เขาอะสนใจคุณ เขารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาชวนคุณมาลงทุนในเรื่องนี้ หรือว่าในสิ่งที่เขากำลังจะทำเนี่ย น่าจะดี น่าจะ work คุณน่าจะสร้างกำไร หรือว่าน่าจะทับทุนให้กับเขาได้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาแบบนึกถึงคุณบ่อยในช่วงนี้ เพราะว่าอยากที่จะชวนลงทุนนั่นเองนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะ ที่มันขึ้นมานะคะ นะ กับอีกกรณีหนึ่งคือเห็นถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องของการลงทุนก็คือเรื่องความรักนั่นแหละนะ คือเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์เขาอยากรู้จักนะ แต่ว่าปัญหามันติดที่ตัวเขา ที่ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะผ่านความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมา มันก็เลยทำให้เขาแบบเหมือนคิดอยู่ว่าจะเข้าหาคุณยังไงดี จะใช้วิธีไหนดีในการเข้าหาคุณ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะ คุณน่ารักนะ แต่ถ้าเขานิ่งๆเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรใช่ไหม เขาจะต้องทำยังไงนะกับการในการเข้าหาคุณตรงนี้ อยากคุยจังเลย คุณดูดีจังเลย คุณดูแบบมีเสน่ห์จังเลย ชอบอะ แต่ว่าเหมือนเขาอาจจะใช้เวลาในการเข้าหาคุณ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะมีความคิดๆอยู่ว่ายังไงดีนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนนี้เขาตัดสินใจได้แล้ว แอนมองว่ามีโอกาสที่เขาจะมีการแสดงออก มีการพูด มีการบอก หรือว่ามีการสื่อสารมาแน่นอนว่าเขารู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นกองนี้มองได้2มุมเนาะ คนนี้อาจจะสนใจคุณในเรื่องของงาน เช่นคุณอาจจะทำงานเก่ง มีความรับผิดชอบมากๆ คุยงานน่าจะดี น่าจะ work น่าสนใจก็คิดอยู่จะใช้คำพูดอะไรในการที่ชวนคุณไป แต่ว่าชวนคุณแบบไปร่วมลงทุนลงหุ้นหรือว่า ร่วมงานกับเขานะคะ กับอีกกรณีนึงที่เห็นคือเป็นเรื่องความสัมพันธ์เลย คือคนเขาอาจจะชอบคุณอะสนใจคุณแหละนะ แต่ว่าด้วยความที่ขึ้นคิงดาบอะ แล้วก็มันมีไพ่8ถ้วย คือเขาอาจจะแบบมีการจบ มีการเลิกจากความสัมพันธ์มา แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไงดีสนใจนะ คุณดูมีเสน่ห์ น่าดึงดูดสำหรับเขานะ แต่ว่าเหมือนเขาคิดอยู่ วางแผนอยู่ ตัดสินใจอยู่ ว่าจะยังไงดี เข้าหายังไงดี ซึ่งท้ายที่สุดแล้วแอนมองว่าเขาจะมีการดูคุณไปสักระยะหนึ่งก่อน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัดสินใจได้แล้วมีโอกาสที่เขาจะแบบเข้าหาคุณนะคะ ไพ่ขึ้น calling your soulmate บางคนคนนี้มาจากการอธิษฐานขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่า it is safe for you to love นะ ถ้าเขาเข้ามาจริงๆก็ปลอดภัยเนาะในการที่จะรัก เพราะจริงๆไพ่คิงดาบเป็นลักษณะของคนที่แบบมีความจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ได้แบบมาขำๆเล่นๆนะคะ เป็นคนที่พร้อมในการที่จะลุยคบหาแบบจริงจัง แค่เขาไม่ได้โรแมนติกแค่นั้นเองเนาะ เพราะฉะนั้นมันยังไงก็มันก็ปลอดภัยอยู่แล้วแหละนะคะ ตรงนี้ส่วนถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนนะ บางคนอาจจะมีการไปขอพรเรื่องเงินก็ได้แบบขอให้ฉันมีเงินสักทีอะไรเงี้ย แล้วคนนี้เขาก็อาจจะมาชวนคุณลงทุน ซึ่งถามว่าถ้าชวนลงทุนแล้วเนี่ยไปได้ไหม จริงๆก็ไปได้นะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่มีฐานะคนหนึ่ง ไม่ได้เข้ามาหลอกหรอกนะคะนะ แล้วก็ไพ่ขึ้นแบบ it is safe for you to love หมายถึง คือมันก็ปลอดภัยนะ หากคุณจะร่วมลงทุนกับเขานะคะ นี้คือแบบลองแบบพลิกไปในแง่ของการเงินเลยนะ มันก็จะเป็นแบบปลอดภัยไม่เป็นไร ก็ในเมื่อเธอไปอธิษฐานขอพรมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้มาแล้ว ก็ลองดูนะคะ นะ เพราะฉะนั้นกองนี้อ่านได้2เรื่องนะ คือเป็นทั้งเรื่องงานแล้วก็เป็นในเรื่องของความรักนะคะ นะ ก็จบไปแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ จะตรงไม่ตรงหรือว่า ไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าไปซีเรียสนะ <laughs> ถือว่ามาดูกันสนุกสนุกขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีเนาะ ส่วนใครก็ตามที่ดูดวงส่วนตัวไว้นะคะ แอนจะหยุดแล้วนะพรุ่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไล่ดูให้นะคะนะ ก็ขอคนที่แบบรอได้นะ ส่วนใครที่รอไม่ได้สามารถ cancel ได้นะคะ เพราะเหมือนที่บอกของแอนดูก็คือยังไม่ต้องโอนเงินมานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้รับคำตอบค่อยโอนเงินมานะคะนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย